สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาอีกครั้งกับเจฟไฟนะครับเดอะเจฟไฟนะไปหาเลยเดอะเจฟไฟ ถ้าอยากค้นพบความกวนส้นตีนของกูเป็นยังไงก็ไปดู เพราะอะไรโว
มึงรู้ไหมคลิปที่กูถ่ายมึงกูแปะลิงก์ช่องมึงทุกคลิปเลยแล้วแต่ละ
โอ้ย
description แต่ละอันไม่เหมือนกันเลยเว้ยช่องเบช่องคุณใช้
โอ
ช่อง้เด็กล้างตีนเดี๋ยวคลิปนี้เป็นช่องเด็กล้างจาน
ย โอ้ย โอ้ย ต้องโดนท่านริวมาตบแล้วแหละ โอ้โอ้พี่ภูโอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย ยอมแพ้ไอ้เหี้ย
ง
สงูสัยต้องโดนคนที่แข็งแกร่งที่สุดในจังหวัดภูเก็ตตบแล้วแหละ
นี่ไงเดียงู
งูอย่างเงี้ย
ฉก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 
เป็นที่อะไร
ตัดตัด โอ้ย perfect hand อะ perfect hand อะ
โอ้ บ่นอะไรเลอะเทอะ พูดแล้วก็คิดถึงเจฟฟี่เลย คลิปล่าสุดที่มันถ่ายพี่คลิปอะไรนะลูอันกับอะไรแล้ววะ
ใช่วะไอ้ที่เล่น
ลูอัน
delete อะเล่น delete อะ มึงเริ่มก่อน
ไม่ใช่ที่มันเล่นกับพี่อะ อะไรแล้ววะ เล่นลิ้น
เล่นลิ้น
ที่มันเล่นลูอาร์พี่เล่นอะไรวะพี่เล่นช่างแม่งเหอะก็ย้อนดูนะทุกคนครับที่อยากดูว่าเจฟฟี่คือใครก็ไปย้อนดูนะ
Perfect attack
ได้เลย โอ้โหเทิร์นจั่วรวดเร็วทันใจ
โอ้ยเป็นเขี้ยหมาหงหงอะหงหงอะ
โอ้ยบ่นมากจริงๆตีแวน
เข่า
เอ้า
เอา
ฮะ
มันเหี้ยอะไร มันเชี่ยอะไรเดีย
เท่าไหร่พี่พูน
14
ไดโชยดิ
ดอไปดิ
โอ้โหดอทิกเกิล
ดอไปดิ
เฮือเทิร์นจั่วรวดเร็วทันใจ
ไอเกรด2เด็กมึงยิ่งใส่น้อยๆอยู่ ลิเทียใส่เอ้ากักเกตกักเกตเหรอ โดนเคลมนะโดนเคลมนะไอ้ยันแม่ไม่ใส่เหี้ย ก็ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวเลย
โอ้โห แวน
มาดิวะ
โนทิ
โอ้ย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  โอ้ย ก็มาดิวะ
โอ้โห
คิดว่ากลัววะ นี่
เอ้า
นี่
โอ้
การตีดิชวนมา
ทำไร
ออกมาดิ
5,000
ซ้ำนะซ้ำนะ
ตามดิ
เวนดิ
ได้
สแตนไปดิพลังข้าง
อุ้ย พลังแวน
เอาขวามันเอาเข้าเข้าเข้าเอา
อากาศเอ้า ทำแค่นี้หรอทำแค่นี้เองหรอ
เอามึงไม่ไล่อีกเหรอมึงอุตส่าห์ไล่เจ็ดมา จะไม่ไล่จริงเหรอวะ
อะไรก็ได้
มีเคลมไหม
ไม่มี
มีนี่หว่าเด็กมึงมี
คำ มูด้า
กดดิ ฐานไม่ติดนะแต่ว่า ไม่ไตจริงเหรอ
ได้ ไม่ไต
ตีอะไรอ่ะ ตีอะไร
ตีแวน
ตีแหวนเข้าดิ
เฮ้ยโนทิ
เจอยี่หิวด้วยอยู่ไม่ได้
อุ้ย
งน งน การไตยังแข็งแกร่งที่สุดนะ คาลิเซียนดากอน
ไม่ใช่ใครทอเป็นคาเลเตียน
คาลิเซียน ฐาน โอ้ยเชียมันริชวน3ไม่ว่ายังนี่หว่าเชีย แย่ละ แย่ละเดีย พี่แย่ว่ะ ปีกดำใส่กี่ใบวะ
สองมั้งรู้สึก
อ๋อสอง สองก็เฮียใส่ใบเดียว ไม่ใส่ใบเดียวใส่สองจริงด้วยเฮ้ยมาจากไหนวะอีกตัวหนึ่งไม่รู้เรื่องเลย
สอง เอ้า
เอ้า
เออไอ้เหี้ย
ด่ากูเฉย พี่เล่นอะไรดีวะ
อันนั้นไงพี่สแตนอะสแตนกินสามอะ
ไม่เล่น
เอ้า กินหนึ่งเท่ากับสองโง่จริง
ทำไมอยากเล่นแบบนี้ทำไม
โอ้โหโหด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 ร้ายจริงครับพี่ภูยอมแพ้ครับ
สกิลโซบาร์คนเนี้ยก็ อ๋อแล้วก็โซบาร์จั่วด้วยสกาเล่ ยืน11อะทำไมอะแค่ยืน11ก็เจ็บปวดแล้วอะ
โอเคครับ โอ้ยเห็นบินมาสองปีกนึกว่านกเทียมขี้นี่เอง
3,000 เป็นเชี่ยอะไร หักคอคือชาโดว์เป็นเด็กที่แบบว่าเข้าเทิร์นนี้แบบเราลำท่านานมากเลยนะเว้ยเดียมึงว่าไหม
ใช่พี่
แบบกูต้องกดเทคตัวนู้นเทคตัวนี้เทคตัวนั้นแบบ เยอะอะ
ใช่
เยอะ
บ่นอะไรเล่นไม่ดี
ด่ากูเฉย
จริงนะจริงชาโดว์โคตรนานเลยนะ
เทคแวนเลย โอ้ยตัวเริ่มมึงอะไรค่า
มูด้า
นี่ไงตายไปดิ
โอ้โห
แล้วก็เทคคนนี้จั่วแล้วก็เทคคนนี้เปิดท็อป คอไปดิ
อ่า
เนี่ยกูเล่นเป็นแล้วเห็นไหม
อ่า
มันเชียร์
โอ้ย
นี่ไงการเพิ่มรีชวล โอ้ยเชี่ยไม่หลุดติ่งวะทำไงดีวะ
พี่ครับพี่ครับมาจัดสายไดโบเหรอครับพี่
ไดโบกระจก 3,000
เท่าไหร่3,000
22,000
22เลยเหรอแรง แรงชาร์จยัดชีตพลังเท่าไหร่นะฝั่งนั้นฝั่งนี้เท่าไหร่
ข้างนี้ขอหมื่นอะ
อันนี้ขออะไรวะ
15,000
ปล่อยไป
ไปตายแรกเลยไหมวะตายแรกเลยไหมวะ
โนทิก ไม่แน่ว่ะพี่เอ้ยแตกแน่
แตกแน่ๆมือ RPG
เอ้ยตัวนี้เก็บไว้
เอาข้างไปดิอุ้ยอยู่ไม่ได้วะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยอันนี้ทิ้งไอ้สัตว์หลอน
15,000
ขอแล้วเลยนะ
ขอ 15,000
15,000เลยเหรอ
15,000เลย
โอ้ยปล่อยปล่อย โนทิก
เดี๋ยวนะคิดก่อนนะ แดก ชัวร์แค่แหละจบละ
โอเคเชิญจั่ว
รถใครร้องวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยไต แตกเปล่าวะไตแรกแตกเลยแตกก็ได้เว้ย
มือแค่10 ใบเองอ่ะแล้วก็ขี้นกด้วยอย่างนี้เอามากินเล่นอยู่จำได้
เทคฐานคอนไว้เนาะ
ใช่ใช่พอเหนือทำรีบอะ
กินยากเหรอวะชิบหายแล้ว
มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร
โอ้ยโอ้ยแย่แล้วเว้ยทุกคน
อะไร
เท
ทำรีบไปนี่เหรอ
คตัวนี้
อ๋อ น้องวัวเลยนะ
วน น้องวน เจ็บใส่กี่ใบวะ
ใส่100 ใบเลยอะ
โอ้โห
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
เอาใบเดียวเหรอ
เออ
เอ้ยไม่เอากี่สองใบอื่นก็ได้ไม่มีเหรอ
แมวอะ โอเค
โอเค <laughs> จู่ก็เงียบจู่เงียบสงบขึ้นมา
10 12
อ๋อก็เสร็จไปดิ เป็นน่ากลัวเลย
ทำแค่นี้เหรอ อ่ะแวน ปล่อยโชว์หน่อยดิแดมไม่มีอ่ะ
เข้ามาดิ โอ้
ขี้แวนพลังข้าง
ฮิวพาแวนอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห โอ้โห17 17บวก7
เยอะอยู่
24
โอ้24เลยเหรอ
ความหนึ่ง เปิดทรามใบ
ต
หนึ่ง
รามใบ
ขึ้นเบอร์
ขึ้นมือให้มึนเหรอ ไม่ปล่อยก็ไม่ตายจริงๆแล้วเนี่ย
โซจั่ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ขอนับลุมแป๊บ1 2 3 4 5อุ้ยลิชวน5อุ้ยลิชวน5ดับพี่อ่ะทิ้งไตก็เกินพอแล้วทิ้งไตแบบ
โอ้โห
ดิชวน
คุณชิน ทิ้งใต้คุณชิน
อย่านะ พอแล้วไม่เอา
ขอโทษนะ
เทคกดฐานฟรี ความแล้วก็ไงอ่ะก็อยากความไงใบอื่น อ่ะไงใบนี้แล้วก็ความใบนี้
ขอโทษนะ ขอโทษนะ
มันเป็นอะไร
ขอโทษนะ
เป็นอะไร โอ้ยพี่ไม่รู้พี่จะเล่นอะไรเลยดีวะ พี่ดูนะ จีมีแค่ใบเดียวแต่พี่ก็อยากได้ว่าขึ้นมือเอาไปตัด ได้เทค โอ้ยพี่ไม่รู้พี่จะเล่นอะไรดีวะ ไงไอ้นี่มันกระจอกเกินแล้วก็เทคพีจีแดก จั่วด้วย นี่เป็นไงการเล่นแบบ เทพเจ้า
ฮะ
อ๋อไม่มีอะไร
พูดอะไรนะ
<laughs> เอาไม่รู้อ่ะโอ้กู
ก็เรียกเทพเทเท ขี้เหรอ โอ้
เปิด5เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไง
โอ้ยอย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลย
บวก 5,000 ไปดิ
อะไร ลิน
บวก 5,000 อ่ะรู้จักการบวก 5,000 นะ
นางมา
16
สแตนไปกันตีนดิ
โซบาดิโซบาดิโอ้ยไม่โซบาขี้โกง
สแตนทิกเกอร์ อะไรพูดเยอะเจ็บคอพูดเยอะเจ็บคอ
ถ้าเปิดใบเดิมไหมก็เปิดใบเดิมนะเดีย
โอ้ขี้
พี่เปิดใบเดิมนะ
ใส่สองใบ
พี่เปิดใบเดิมนะ
จะได้เหรอ
ไอ้เหี้ยใบเดียวยังทำมาแล้วเลย ไอ้เดี๋ยวดูเปิดใบเดิม
อ้าวโอ้ โอ้
เดี๋ยว
คลองไหนได้
ทำไมอะขออีก 5,000
ออนเซฟ ก็ทำได้เท่านี้หรอ ทำได้นี้หรออุ้ยชิบหายแล้ว
เวนละ
อุ้ยแตก
ไม่แตกเลยอะ
ได้
นะเผาข้างนี้
ดรอนทริกเกอร์
นะ อุ้ยเฮียมันแดก2นี่หว่าเฮียเอ้ย หน้าโง่ มึงกี่ใบอะ
มือมี1 2 3 4 5ใบ
พาเวนไหมดิสแตนอะ สกิลบัตเด็กๆมันลุก เวนตี3-1ได้เดียว
เท่าไหร่นะ
3-1ได้เดียว
ได้เลย ปล่อย
โอ้ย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 
แตก กูไม่ได้เล่นเกียร์เน็กทุกทีเลยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ขออะไรมาวะโอ้
ดูมือดูมือดูมือมือเป็นล้านใบเลยอ่ะ
ก็เป็นงานบ้างนะอย่าลืมกด subscribe แบบภูเทพซ่าทุกคนจะดูจบไปแล้ว แล้วกด dislike กันไปแล้วคอมเมนต์ด่าพี่ภูกันไปว่าไอ้ภูไอ้เปรต <laughs>